สวัสดีนะคะ ก็มาเจอพี่แล้วเนาะ วันนี้พี่ก็จะมาถ่ายไอ้โกโก้นะคะ ที่พี่วันนี้ที่พี่ถ่ายเนี่ยว่าจำได้เวลาคลิปท้ายอ่ะ พี่วิ่งเพราะมันขู่พี่อ่ะยังนะ ก็ไม่เข้าใจเนาะมันขู่เพื่ออะไรนะคะ ตอนนี้พี่ไม่เห็นมันเลยอ่ะ เพราะมันเปลี่ยนที่นอนอ่ะ นี่เดี๋ยวพี่ซูมไปให้แป๊บนึงนะคะ เห็นไหมมันนอนหลับอยู่เนาะ พี่กลัวว่าถ้ามันตื่นแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนี่ ก็ถ้าเป็นถ้าเป็นโกโก้เนาะมันจะนอนหลายที่เนาะมันพี่ยังเคยดีใจแล้วว่ามันอะมันกินอาหารมิแต่ว่าราใครให้อาหารมันทีแล้วมันจะกินอะ แล้วพี่วันนี้พี่ก็ที่มาถ่ายลงที่มาถ่ายนะคะ ก็จะมารีวิวเนาะ ก็จะมาดูให้ให้ดูเนาะให้ดูนะคะ หลับเนี่ยหลับน่ารักมากการขู่เนี่ยคือว่าขู่เสียงน่ารักนะแต่พี่กลัวมันกระโจนกัดอะก็จากแต่ตอนนั้นอะที่ที่ที่บอกว่าพี่ไปก่อนนะแล้วหลังจากนั้นอะ ก็ไงพี่ก็วิ่งเลยไงทุกคน ตอนนี้ก็ขอบคุณนะค่ะเดี๋ยวนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาติดตามช่องพี่นะตอนนี้ช่องพี่มีผู้ติดตามสิบหกคนแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คนมาติดตามเนาะถ้าใครอยากให้พี่เอาลงโกโก้เนี่ยช่วยมากดติดตามด้วยนะคะสักประมาณสามสิบคนก็พอนะคะอย่าลองอย่าๆนะคะสิบคนก็ยังดีนะคะ ก็จะได้มีผู้ติดตามเยอะๆเนาะ แล้วถ้าใครอยากไปติดตามช่องพี่เบลนะคะ ก็ไปติดตามเลยเนาะ ชื่อว่าบอยเฟนนะคะ แต่มันไม่ลงอะไรเกี่ยวกับบอยเฟนเลยพี่ก็เหมือนกันนะคะที่พี่ไม่เคยเลยเกี่ยวอะไรกับ กับ Free Fire เลย ก็พี่ไม่สามารถนี่นี่ได้ทุกคนพี่อ่ะมีกล้องแค่ตัวเดียว แล้วมีโทรศัพท์พี่สามารถ insert มาว่าอะไรคนดังๆได้เนี่ยพี่ใช้กันพี่ใช้งบน้อยพี่เป็นเด็กพี่เป็นเด็กอยู่มาตื่นแล้วมาตื่นแล้ว เฮ้ยขอโทษค่ะพี่มันมันไม่เห็น แต่พี่ขอแป๊บนึงนะขอตัดไปก่อน พี่แป๊บนึงนะทุกคนมันเหมือนมันมองมาหาพี่อ่ะทุกคนเดี๋ยวพี่ซูมไปให้ใกล้ๆกว่านี้ เออเออเออ เห็นไหม ว่า มันเหมือนมองอยู่อ่ะ เห็นปะเดี๋ยวพี่ซูมให้อีกนิดนึง หันหน้าหนีแล้วทุกคนมันหันหน้าหนี มันหันหน้าหนีแล้วนะมันเสียเออเห็นไหม มันมันหันหน้าหนีใหญ่เลย มันเขินว่านั่นอะ <laughs> ทุกคน อีอะไรอ่ะนมนมอะไรอ่ะ โกโก้เขินทุกคนมันหันหน้าหนี <laughs> ทุกคนโกโก้เขินดูพี่ซูให้กลับไปปกติกัน คนเห็นปะเมื่อกี้โกโก้เขิน โก้เขิน นะคะ เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะให้ดูความซนของมันนะคะ แล้วหนึ่ง พี่เพิ่งเตือนนี่พี่กำลังพักเบรกไง นี่นะแล้วหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้ดูความซนของมันกัน กระเป๋าที่พี่จัดไว้อยู่นั้น นี่นะเดี๋ยวพี่ดู อืมพี่ชมปกติกันนี่นะพี่จะชอบจัดไว้อย่างนี้นะทุกคนดูนะ นะคะแป๊บนึงนะคะขอโทษนะคะแป๊บนึงนะคะ สักครู่หนึ่งนะคะพี่ขอพี่จับไว้อย่างนี้อยู่นะคะนี่นะจะจับไว้อย่างนี้อยู่ นะจะไปอย่างนี้อยู่ นะ แล้วทีนี้เนี่ยพี่เผลอไม่ได้เลยนะคะพี่เข้าไปแป๊บเดียวอะกลับมามันก็ไปอยู่ตรงนั้นล่ะก็คือเมื่อตะกี้นี้เนี่ยพี่อะเครื่องเพื่อเรียนเสร็จแล้วจะเรียนภาษาไทยต่อแล้วทีนี้น่ะมันก็ปัดแล้วทุกคนเนี่ยมันปัดอยู่ตรงนี้แล้วเห็นป่ะทุกคนมันปัดเรียนอย่างนี้เลย แล้วตอนนั้นไม่ได้พี่ก็เห็นตัวหน้าต่อตานะว่ามันกำลังคาบกระเป๋าพี่เนี่ยเนี่ยมันลงไปเลยมันลงไปเลยแล้วพอมันเห็นพี่มันก็มันก็รีบอ้าปากมันก็รีบวิ่งหนีไปเลยทุกคน แล้วหนึ่งนะครับ พี่ทำให้ดูนะ ความเสื่อมของมันก็ยังไม่หมดนะคะมันมีทุกอย่างเนาะ แต่ว่าจะทำให้เหมือนจะจะเห็นว่าชอบขู่เนาะ ให้ไปดูต่อเนาะ แป๊บนึงนะพี่แป๊บนึงนะคะนุ อ้าวไปแล้วยังไม่ไปไม่ไปพี่พูดเลย <laughs> พี่มองไม่เห็นมันอะเอาจริงๆนะพี่มองไม่เห็นมันเลย ถ้าพี่เห็นนะพี่คงไม่มาพูดเขาว่าไปแล้วแหละ เดี๋ยวมันหันหน้าหนีอยู่นะคะ มั่นใจ เด็กขู่นะคะทุกคนชอบขู่ อืมเดี๋ยวพี่สู่กับเด็กปกติ จะไปไปข้างนอกนะคะไปข้างนอก ความเหงานี้ก็จะนานหน่อยนึง ก็ ก็ ถ้านี่นะคะถ้าอยากจะกดติดตามก็มากดได้เลยเนาะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ พี่กลัวทุกคนอันจริงนะ เอาจริงนะมันพี่กลัวใช่ปะพี่กลัวมากเลยนะพี่ขอโทษนะคะที่พี่จะพูดคำหยาบนะคะพี่จะไม่พูดคำหยาบเนาะ ไม่สบไวเนาะ พี่บอกว่าพี่เป็นคนใจดีนะคะ พี่กลัว กลัวมันขู่ นู่น พี่แค่นี้พอนะคะพี่ไม่อยากให้มันไม่อยากไม่อยากไม่อยากกระเจอนะ นั่นตัวมันนะคะหัวมันห้อยตอนตอนที่พี่ถ่ายนั่นแหละเอ๊ะโอเค ที่มาถ่ายข้างนอกตอนสุดท้ายนะคะ ไอโกโก้ <laughs> นี่คือเวลานี่คือมาช่วงเดินเล่นตรงนี้เนี่ยเดินเล่นตรงนี้นะคะ นี่ ชอบขวนรถด้วย นี่รอย รอยจากการขวนรถเดี๋ยวพี่หาแป๊บนึงนี่นะคะ พี่ซูมนี่รอยจากการขวนรถ